สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมแม็กร้าน MUAYAUTOTIRE จันทบุรีเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่ที่สนามทดสอบยางรถยนต์นะครับ Bridgestone Proving Ground นะครับที่หนองแคสระบุรีนะครับประเทศไทยนี่เองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาขับ2 section นะครับ session แรกคือบนถนนแห้งนะฮะเราจะขับในรถ Civic FC นะครับแล้วก็การทดสอบที่2ครับก็เป็นถนนเปียกนะครับก็จะขับเป็น BMW 220i นะฮะตรงนี้นะครับเรามีการทดสอบระหว่าง Bridgestone RE005 แล้วก็ยางคู่แข่งนะครับที่เป็นยางตัวท็อปเหมือนกันนะครับในกลุ่มยางสปอร์ตนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับหลังจากที่ผมนะครับได้ทดสอบการขับขี่แล้วนะครับว่ายางเนี่ยจะออกมาดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนกระชับนะครับแล้วก็ได้เนื้อหากันเต็มๆนะครับกับการรีวิวผ่านผมนะครับหลังจากนี้นะครับว่าผมทดสอบแล้วจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันโอเคครับไปครับ
โซนนะคะเรียกได้ว่ายกระดับสมรรถนะในการขับขี่ที่เหนือชั้นมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งสมรรถนะในการเข้าโค้งเกาะถนนหรือว่าแม้กระทั่งสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สำคัญค่ะสายสปอร์ตนี่ห้ามพลาดเลยนะคะตัวนี้สามารถทำความเร็วได้เป็นอย่างดีค่ะและในวันนี้นะคะทุกท่านค่ะจะได้มาสัมผัสถึงสมรรถนะความสปอร์ตแบบเต็มพิกัดเลยจากกิจกรรมของเรานะคะเป็นการทดสอบสมรรถนะของยางรถยนต์ในงาน LicenceToThrill Test Drive ด้วยตัวท่านเองค่ะ
คันนี้เป็น Bridgestone RE005 ตัวใหม่ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เดี๋ยวผม ให้สังเกต 2 จุดก็คือ 1 คือเสียง
ครับ
นะครับ 2 ก็คือ grip ของยาง
ครับ
จะต่างกันมากที่สุดคือโค้งกว้าง
ครับ
ที่จังหวะที่เราเลี้ยวแล้วรถมันเอียง
ครับ
ใช่ไหมพอเอียงเสร็จปุ๊บทีเนี้ยภาระมันจะไปอยู่ที่แก้มยางทีนี้เราจะเห็นความต่างและเมื่อสักครู่นี้มันจะยุบยวบมากกว่า
ครับ
ของเราจะคมกว่า
ครับ ได้ครับก็เดี๋ยวลองดูเนาะว่าตัวใหม่ของเราจะเป็นยังไงนะครับ ก็เมื่อก่อนผมก็ใช้อยู่นะครับเป็น RE004 นะครับยังติดรถผมอยู่นะครับแต่วันนี้เรามาลอง RE005 กันนะครับ ความเร็วเท่าไหร่ฮะ
ได้ถึง 90 เติมได้อีกครับ เรียนเชิญครับ
ความรู้สึกคือ รู้สึกแน่นเนาะ รู้สึกแน่นกับกระชับ ถ้าเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่เข้าได้เลยเนาะพี่เนาะ
ได้ครับประมาณ100ได้ครับสบาย
ครับ อาการยวบไม่มี เข้ามั่นใจจิกถนนเลย พวงมาลัยไม่เก่ง โอ้เข้าได้ดีเลยครับมั่นใจ เป็นยางคู่แข่งผมประมาณไม่เกิน100นะฮะอันนี้ความเร็ว 80สลาลมนะพี่น้อง
80 ครับ ครับผม
ชนเกี่ยวไปชนกล้วย ครับ กระชับ กระชับกว่าอาการโยบยาบไม่มี มั่นใจกว่า นะฮะ ต่อไปก็เป็นเข้าโค้งเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นพื้นที่มีความขรุขระ เนาะโอเค
ออกมาเร็ว100เท่ากันครับ
100เท่ากันนะครับ โอ้มั่นใจเลยกิฟเลย โอ้มั่นใจ อยู่เลย โอ้โหมันเป็นยางที่จะทำให้เรานิสัยเสียนะเพราะเราจะมั่นใจ ในการขับขี่มากขึ้น โอ้ถือว่าดีครับประทับใจเลย ครับ
ทันครับทันยังทัน
โอเคครับถือว่าดีมากครับประทับใจเลยครับใช้ได้เลย กับ RE005 ถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งเนาะคนละเรื่องครับคนละเรื่องเลยถ้าเป็นยางในกลุ่มสปอร์ตนี่เรา เหนือกว่านะฮะ เหนือกว่าเลย นะครับ โอเค เรียบร้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปสนามเปียกต่อเนาะ โอเค โคตรดีเลยอะ อยู่กับ BMW 220i เนาะกับยาง Bridgestone นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
ไปกันได้เลยครับผม
ครับผม
ครับไปได้เลยนะครับ
ไปได้เลยนะฮะ
ครับผม
โอเคครับ ความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้เหรอครับเอาแบบ
ครับ
instructor หรือคนปกติ
เอาคนปกติครับ
ถ้าคนปกติก็ตรงนี้ shoot ไปก่อนได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวความเร็วที่เข้าโค้งช่วงนั้นก็ประมาณ80ได้สบายๆครับผม
ได้ครับ คันเมื่อกี้ผมเข้า65 70
อ่า
ตอนนี้อยู่ความเร็ว70นะครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ
ใส่คันเร่งเลี้ยวไปเรื่อยๆครับ step ความเร็วประมาณนี้ เลี้ยวไปเลยครับเลี้ยวไปเลยครับเลี้ยวไปเลยครับ2 70 69ยกคันเร่งนิดนึงแล้วปล่อยไหลไปเลยครับหนึ่งเลี้ยวไปเลยครับ ความเร็ว65นะครับผม อันนี้ยกคันเร่งแล้วเลี้ยวไปเลยครับ
ยก
อันนี้เร่งเครื่องแล้วครับเร่งออกแล้วครับเร่งเร่งเร่ง เร่งออกเลยครับ ยกนิดนึง อันนี้ประคองความเร็วแล้วก็เตรียมเร่งออกครับ
ออกได้ไหมครับ
ครับไปครับ
อีกรอบหนึ่งนะฮะ
อีกหนึ่งรอบครับอีกหนึ่งรอบ
โอเคครับ
อันนี้กดคันเร่งจมไปเลยครับเอาให้มิดเลยครับมิดเลยครับกดเลยกดเลยกดเลยกดให้สุดเลย
ครับ
ไปครับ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 
ไปอีกแล้วครับ
นะครับอันนี้ไหลๆเลยอ่ะปล่อยไหลเข้าไปเลยครับอันนี้80กว่าครับ
80 กว่านะครับ
ครับผมอันนี้ประคองยกครับเบรกเบาๆนิดนึงแล้วก็เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลยดีครับดี75 72อ่ะตอนนี้แตะคันเร่งดึงขึ้นมาอีกครับเร่งขึ้นมา นี่ ยกคันเร่งครับแล้วก็ดึงไหลเข้าไปเลย นี่65อันนี้ยกคันเร่งแล้วไหลเข้าไปเลยครับ นี่อันนี้เร่งคันเร่งนิดนึงเพื่อดึงรถออกมา ดึงต่อไปเลยครับผม โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะออกแล้วครับ เป็นไงบ้าง
อันนี้รู้สึกว่าเวลา จิกกว่า
ครับผม
จังหวะสุดท้ายมันเหมือนจะไม่อยู่ก็คือจิกอยู่เลย
อยู่ <laughs> อยู่ครับอยู่จริง
คือเหมือนความรู้สึกเหมือนจะไม่อยู่แต่
ๆเราหวิวว่ามันเอ้ยมันเร็วอ่ะมันเร็วมันจะไม่อยู่แต่จริงๆมันอยู่
สุดท้ายคือมัน อ่า ครับ
ครับผมเพราะอย่างถ้าเกิดโค้งไอ้ตรงนั้นพวกผมจะเข้ากันประมาณ120
ครับอยู่ครับ
130อันเหลือถึงบอกว่าเหลืออีกเยอะเหลืออีกเยอะครับ
เหรอครับ โอเคครับ แค่80ใจก็ไปแล้วครับ
<laughs> เป็นเรื่องธรรมชาติครับ
เรียบร้อยแล้ว ก็แตกต่างครับ แตกต่างแน่นอน ไปครับครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมแม็กร้านคอพิษหมวไทยจันทบุรีเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่ที่สนามทดสอบยางนะครับของ Bridgestone ที่สระบุรีนะครับก็ Bridgestone ออกยางตัวใหม่นะครับเป็น Bridgestone Adrenaline RE 005ครับจากที่ได้ขับรู้สึกประทับใจนะครับปกติผมก็ใช้ Bridgestone อยู่แล้วนะครับเป็นตัว RE 004แต่ตัวนี้รู้สึก สัมผัสแรกนะครับก็คือ เงียบกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เงียบนะครับจับถนนดีนะครับไม่ใช่แค่แห้งนะครับแต่เปียก ประทับใจกว่าเดิมนะครับผมได้ลองถนนที่ ถนนเปียกของ Bridgestone ในสนามเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาอยู่ประทับใจเลยครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบของสวยงามเนาะอย่างแรกเลยคือหน้าตาครับหน้าตาของดอกยางเนี่ยคือสวยเป็นเอกลักษณ์ของ Bridgestone อยู่แล้วในรุ่นของอะดรีนาลีนนะครับ ยางสวยขึ้นเนื้อยางสัมผัสดีขึ้นนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ความเงียบดีขึ้นและที่สำคัญชอบที่สุดคือบ้านเราเนี่ยฝนตกนะครับเยอะนะครับตัวเนี้ยวิ่งบนถนนเปียกเนี่ยคือประทับใจเลยว่า เอาอยู่นะครับ ทุกโค้งเลย โค้งสั้น โค้งยาว โค้งลึก โค้งตื้นนะครับ ผมเหยียบแล้ว เอาอยู่ครับสำหรับคนที่ใช้รถทั่วๆไปได้เลยฮะเอาอยู่แน่นอนสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นวัยรุ่นนะฮะแล้วอยากได้ยางสักชุดหนึ่งในราคาที่จับต้องได้ แล้วได้ performance ในเรื่องของการจับถนน ไม่ว่าจะเป็นแห้งหรือเปียกเนี่ยผมเน้นต้องเปียกเลย คือประทับใจนะครับ กับอีกแบรนด์หนึ่งที่เราได้ลองขับเนี่ยรู้สึกความแตกต่างในเรื่องของการเข้าโค้ง grip คนละเรื่องเลยนะฮะก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ที่อยากได้ยางดีๆ สักหนึ่งชุดเนี่ยลองเลือก Bridgestone นะครับเป็น choice แรกนะฮะผมแนะนำเลยว่าดีแน่นอนไม่ได้อวยนะ แต่ว่าจากการที่ได้ขับเองแล้วรู้สึกว่าคือมันใช่อ่ะ RE 004 ที่ว่าดีแล้วที่เป็นเบอร์หนึ่งแล้วในเรื่องของยางสปอร์ตเนี่ยเจอ 005 เข้าไปผมบอกเลยว่าตลาดแตกแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Bridgestone Adrenaline RE 005 ครับขอบคุณครับ
จันทบุรีต้องคอกพิทหมวยครับ